สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดซึ่งเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอาจจะได้รับข่าวดีข่าวอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับกับการเริ่มต้นที่ไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับ วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์หลายๆท่านนะครับที่อาจจะได้พบปะกับผู้คนมากมายนะครับในการได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการที่จะมาพัฒนาในการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆเรียนรู้อะไรมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนการงานธุรกิจของท่านนั้นให้มีความเติบโตรุดหน้าไปกว้างขวางมากยิ่งขึ้นแม้จะมีความเป็นเสถียรมั่นคงอยู่แล้วในการงานธุรกิจที่มีความสำเร็จอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาให้เดินหน้าเติบโตกับความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในการที่จะรับข่าวดีๆนะครับวันนี้อาจจะมีเข้ามากับการมีงานทำหรืออาจจะมีการเริ่มต้นในการสร้างอาชีพของตัวเองเกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะครับที่บางทีก็จะทำธุรกิจเล็กๆในครัวเรือนก็ได้นะครับที่จะมีความเติบโตในเบื้องหน้าต่อไปนะครับเพื่อที่ไปสู่ความสำเร็จ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาเติมเต็มนะครับบางท่านก็เรียกว่าการใช้วาจาในวันนี้การสื่อสารการเจรจาใดๆนะครับที่สู่สภาพคล่องในการที่จะดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับ ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับ ก็มีโอกาสในการที่พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันในวันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาอาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับทางโลกโซเชียลนะครับที่มีได้โอกาสของการ สื่อสารถึงกันและก็ผูกสัมพันธ์เกิดขึ้นที่จะพัฒนาไปสู่การใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับแม้จะอยู่อย่างโสดๆก็ตามนะครับแต่ก็มีการรักตัวเองอย่าง มีความสุขแล้วก็ผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็ไม่โอยอาในเรื่องของสถานการณ์ของความรัก ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ ก็ได้รับการดูแลมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องกลับมองถึงอนาคตการไกลอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ตามก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จรวดเร็วตั้งแต่เริ่มต้นไม่ให้เป็นปัญหา บานปลายในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้นะครับแปดถ้วยนะครับการออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์นะครับที่จะก้าวไปสู่ดินแดนแห่งความสุขดินแดนแห่งความสำเร็จดินแดนแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์หนึ่ง สาม สี่ แปดนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับ Temperance บ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับที่ รักษาความสมดุลอย่างต่อเนื่องกับความเติบโตมั่นคงแล้วก็มีการพัฒนานะครับมีการเสริมสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาสู่ความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับคนที่ว่างงานอยู่ก็รอโอกาสที่จะได้มีงานทำนั้นก็มีโอกาสได้รับข่าวดีที่จะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านออกจากสภาวะของการไม่มีงานทำไปสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่สำเร็จมั่นคงอยู่แล้วบางท่านก็จะมีการขยับขยายนะครับต่อยอดในการสู่ความเติบโตมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้การเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินก็มีความอุดมสมบูรณ์มั่นคงนะครับมีเส้นทางใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มก็เป็นโอกาสดีๆการใช้การจ่ายอะไรก็มีการระมัดระวังป้องกันนะครับมีการควบคุมระบบการใช้จ่ายที่รักษาสมดุลด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดี เส้นทางของความรักความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับโอกาสของการเริ่มต้นที่จะพบรักนั้นก็จะเป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาได้ด้วยในวันนี้นะครับก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่อาจจะทำให้พบกับใครเข้ามาสานความสัมพันธ์ ให้เป็นการพบรักแรกพบเกิดขึ้นที่จะพัฒนาเติบโตต่อไปในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยความใส่ใจซึ่งกันและกันให้มีชีวิตชีวานะครับรักษาสมดุลในความสัมพันธ์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือแก้ไขปัญหานั้นให้เสร็จสิ้นตั้งแต่แรกเริ่มนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสมดุลความรักความสัมพันธ์อย่างมั่นคงอย่างมีความสุขอย่างต่อเนื่องนะครับ ภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์เจ็ดไม้เท้านะครับการทุ่มเทด้วยความพยายามด้วยความใส่ใจหรือการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันป้องกันให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับหรือบางท่านวันนี้อาจจะมีโอกาสข่าวดีในเรื่องของการได้คว้า กับโครงการอะไรที่มีการแข่งขันทุ่มเทช่วงชิงนะครับที่ท่านได้รับชัยชนะได้รับประกาศดีๆเข้ามากับการที่จะไปสู่เริ่มต้นของโครงการอะไรใหม่ๆที่จะไปสู่เส้นทางของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในสถานการณ์ต่างๆนะครับที่จะมีเข้ามานั้นก็มีทั้งสบอารมณ์บ้างไม่สบอารมณ์บ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างบางสถานการณ์ก็จะทำให้ท่านนั้นรู้สึกหงุดหงิดบ้างเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์ในวันนี้ที่ทำให้ชาววันอังคารนั้นต้องใช้ดุลยพินิจในการตัดสินใจเลือกนะครับในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ด้วยศักยภาพของท่านกับการตัดสินใจที่ดีเป็นผู้ที่มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นสามารถตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองมั่นคงบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการตัดสินใจเกี่ยวกับทางธุรกิจทางโลกสื่อสารก็ได้หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้ด้วยในวันนี้นะครับที่อาจจะมีสถานการณ์การใช้ ดุลยพินิจในการคิดเลือกตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นมานะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับการเงินนั้นก็เข้ามาด้วยความมั่นคงนะครับบางท่านก็เงินตราต่างประเทศนะครับหลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มบางท่านก็เกี่ยวกับโชคลาภการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับการเงินที่เข้ามานอกเหนือจากความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านแล้วแต่โชคลาภอาจจะมาไม่ได้มากมายแต่ก็สร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นระดับหนึ่งได้เช่นกันนะครับแต่ก็ได้ระมัดระวังรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับในวันนี้บางสถานการณ์นั้นจะมีต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวกับ บริวารต่างๆนะครับอาจจะเป็นบุคคลบุตรหลานบริวารของท่านหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับที่อาจจะทำให้มีรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ไม่ได้สร้างความกระทบกระเทือนทางการเงินให้กับท่านแต่อย่างใดนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในเส้นทางทางการเงินในความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับชาววันอังคารใครที่มีความรักอยู่นะครับ คนคบอยู่ก็ตามหรือใช้ชีวิตคู่นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอะไรเข้ามาไม่สบอารมณ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการดูแลความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่รู้ความในการที่จะ ดูแลให้มีความมั่นคงและก็แก้ไขปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์นั้นให้ปลอดภัยในทิศทางที่ดีส่วนคนโสดนะครับก็มีโอกาส ในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยในวันนี้นะครับบางทีก็จะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลนะครับหรือบางคนก็พบกับชาวต่างชาติได้ด้วยที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่มีความนิ่งในสภาวะของความรักก็จะต้องกระตือรือร้นหน่อยในการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดำเนินการ การไปสู่ความสำเร็จนะครับส่วนบางคนก็จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับแต่ก็เพียงแต่รู้สึกเก็บความรู้สึกนั้นนิ่งๆเอาไว้ตามสืบตามส่องเท่านั้นเองนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคารเดอะสตาร์นะครับความสำเร็จที่จะเข้ามาเติมเต็มสู่ความอุดมสมบูรณ์สู่ประกายของความเจิดจรัสนะครับมีชื่อเสียงได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยก็ทำให้ท่านรุ่งเรืองสู่เส้นทางของความคึกคักความเติบโตนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร หนึ่งหนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆแม้จะมีสภาวะของความคลุมเครืออะไรก็ตามที่ยังไม่เกิดความกระจ่างชัดในความสำเร็จเข้ามาอาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาหรืออะไรที่เป็นปัญหาจุกจิกปัญหาเก่าๆนะครับซ้ำๆเวียนเวียนวนๆเข้ามาให้ท่านรับมือแก้ไขนะครับสถานการณ์นั้นท่านจะใช้ทั้งความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านในการที่จะบริหารจัดการแก้ไขนะครับรู้จักทางหนีทีไล่วางระบบระเบียบป้องกันแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จความสว่างกระจ่างชัดได้ในทิศทางที่ดีด้วยความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับไม่หวั่นไหวในทุกๆสถานการณ์ปัญหาที่มีเข้ามา การเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินที่เข้ามากับความมั่นคงในความสำเร็จของท่านนะครับมีเข้ามาหลากหลายเส้นทางแม้จะบางเส้นทางไม่ได้มากมายอะไรก็ตามนะครับแต่ก็หลายๆเส้นทางก็ทำให้ท่านนั้นมีการเงินด้วยสภาพคล่องตัวในทิศทางที่ ดีนะครับบางคนก็มีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับด้วยพลังแห่งความถูกอกถูกใจพอใจของผู้หนึ่งผู้ใดไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่อาจจะมีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นในวันนี้นะครับที่อาจจะมีรายจ่ายจุกจุกจิกจิกนะครับที่ใช้จ่ายทำให้เสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างหรือบางคนก็จะมีการใช้จ่ายค่อนข้างสิ้นเปลืองกับการดูแลสรีระความสวยความงามของตัวเองนะครับก็จะทำให้ใช้จ่ายออกไปเยอะสักหน่อยในวันนี้นะครับส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางวันนะครับ คนที่โสดนะครับก็ยังน่าจะอยู่ในสถานการณ์ของการเลือกพอสมควรนะครับในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาหรือบางคนก็เคยเจอกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาที่อดีตอดีตนั้นมานะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการสร้างรั้วกั้นสร้างเกราะคุ้มกันป้องกันตัวเองอย่างแน่นหนาสม่ำเสมอนะครับอาจจะไม่ปล่อยเส้นทางความรักใหม่ๆเข้ามาได้ง่ายๆส่วนบางคนก็ระมัดระวังนะครับในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ถ้าว่าเกิดขึ้นก็พิจารณาดูดีๆด้วยความรอบคอบนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะเป็นรักที่มีเข้ามาที่มีอะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นคลุมเครืออยู่ท่านอาจจะกลายเป็น น้อยเป็นรักสำรองอะไรก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่อาจจะทำให้รู้สึกเจ็บปวดภายหลังได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองถ้าจะมีการ มอบหัวใจให้กับผู้หนึ่งผู้ใดสักคนในวันนี้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในความ ในวันนี้นะครับคนคบก็ตามใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์จุกจุกจิกจิกอะไรก็ตามนะครับที่เป็นปัญหาเดิมๆเก่าๆที่วกๆเวียนๆเข้ามาให้รับมือก็จะได้รับมือแก้ไขด้วยความไม่ย่อท้อแต่อย่างใดนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆในความรักความสัมพันธ์นั้นก็เดินหน้าอย่างมั่นคงอะไรที่คลุมเครือในความรักความสัมพันธ์ก็จะเกิดความกระจ่างชัดในสถานการณ์ที่มีความปลอดภัยนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันเจ็ดไม้เท้านะครับการทุ่มเทด้วยความต่อสู้ด้วยความบากบั่นด้วยความไม่ย่อท้อแม้จะสู้เพียงลำพังแม้จะทำอยู่เพียงฝ่ายเดียวก็ตามก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้สถานการณ์นั้นไปสู่ความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันสองหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านที่มีความสำเร็จนะครับก็มีความมั่นคงเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับมองเป้าหมายร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีที่จะบริหารจัดการนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนั้นจะพุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยเท่านั้นในวันนี้นะครับบางทีนั้นใจท่านอาจจะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จรวดเร็วกว่าเส้นทางของการงานอาชีพที่จะเดินทางนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจร้อนด้วยเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านนั้นจะสำเร็จเจรจาใดๆนี้วันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องในทิศทางที่ดีที่จะส่งผลในเรื่องของการดึงดูดรายได้รายรับเข้ามา มากมายอย่างรวดเร็วในวันนี้นะครับไม่ว่าการจะได้ผลประโยชน์ส่วนแบ่งอะไรก็ตามนะครับหรือการงานธุรกิจที่สร้างรายได้รายรับอย่างมั่นคงอย่างเป็นเสถียรการค้าการขายเชิงพาณิชย์นะครับที่ลูกค้าลูกขายผู้ใช้บริการอะไรต่างๆเข้ามาอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในวันนี้นะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินนั้นมีความมั่นคงเติบโตรุ่งเรือง แต่อาจจะมีในเรื่องรายจ่ายนะครับวันนี้ที่หลายๆท่านอาจจะมีเป้าหมายของการใช้จ่ายที่รออยู่เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสด ก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับอยู่กับครอบครัวด้วยความผูกพันรักกับตัวเองนะครับผูกพันกับคนในครอบครัวอย่างเหนียวแน่นมั่นคงก็เลยไม่โอยหาในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนบางคนบางท่านนะครับอาจจะมีได้การคุยกับใครสักคนในวันนี้หรือมีการเดินทางไปพบไปเจอใครสักคนหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้มีการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไป ไปการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบอยู่ก็ตามนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลมีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีการคุยกันถึงอนาคตในความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามทำให้หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างเสียอารมณ์บ้างก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงใจกันในการที่จะเจรจาในการที่จะคุยกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืนราชาถือไม้เท้านะครับ การงานที่มีความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การไว้วางใจเชื่อถือในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ท่านได้รับโอกาสที่ดีของการที่จะไปสู่เส้นทางของการเติบโตได้รับการพิจารณาการเติบโตยิ่งขึ้นหรือการไว้วางใจมอบงานใหญ่ๆสำคัญสำคัญไม่รับผิดชอบดูแลนะครับก็สร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน สี่ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับได้รับการบริหารอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเพศใดก็ตามนะครับที่ได้รับการบริหารด้วยคุณภาพด้วยประสิทธิภาพของท่านเป็นนักบริหารที่ดีนักปกครองที่ดีนักแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วนะครับไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาจุกจิกแค่ไหนนะครับท่านก็สามารถในการที่จะรับมือและก็นำประสบการณ์เก่าๆนะครับแนวความคิดเก่าๆที่ดีๆนั้นมาช่วยในการตัดสินใจในสถานการณ์แก้ไขปัญหาต่างๆก็ทำให้ไปสู่เส้นทางของความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ โอกาสทางการเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับรายได้เส้นทางเก่าๆก็จะเข้ามาสร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้นใหม่ได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นโครงการเก่าๆที่เคยสร้าง ชิ้นมารโบแดงนะครับที่อาจจะนำมารีเทิร์นนำมาสร้างรายได้รายรับให้เกิดขึ้นใหม่ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับรายได้รายรับที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับรายได้เงินจากต่างประเทศอะไรก็ตามนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มแต่รายจ่ายในวันนี้ก็จะมีรายจ่ายจุกจิกบ้างเช่นกันนะครับของชาววันพฤหัสบดีใครที่ถูกหยิบยืมเงินไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับกลับคืนเข้ามาได้ด้วย ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับคนที่โสดนั้นก็นั่งจะน่าจะอยู่นั่งบนบัลลังก์ความโสดอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายใดๆก็ตามนะครับที่บางคนก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นักนะครับเป็นความนิ่งๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือมีการเลือกพอสมควรนะครับในความรักที่จะมีเข้ามานั้นพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างระมัดระวังส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะได้พบรักเก่าๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่อาจจะหวนกลับมาสร้างความผูกพันได้ใหม่ หรืออาจจะพบกับเพื่อนเก่าๆนะครับที่อาจจะมาแปลสภาพจากสถานะความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นคนรักได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกของบางคู่ก็ตามนะครับแต่ก็เป็นความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่รู้ความพร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์และก็เติมเต็มด้วยภาษารักภาษาดอกไม้อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีสองดาบนะครับสถานการณ์ของการตัดสินใจในวันนี้นะครับซึ่งบางสถานการณ์นั้นก็จะทำให้ชาววันพฤหัสบดีนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการใช้ดุลยพินิจพอสมควรในการตัดสินใจยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็จะสามารถตัดสินใจได้ในทิศทางที่ถูกต้องที่ดีนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความ มั่นคงต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ สี่หนึ่งสามหกสองนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีการพัฒนาเติบโตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับการเจรจาใดๆก่อนหน้านี้ในการที่จะรอคอยคำตอบในเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะเข้ามาตอบโจทย์กับผลลัพธ์ที่ดีที่จะมีเข้ามาที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีของความเติบโตการทำงานร่วมแรงร่วมใจร่วมทีมเวิร์กกับผู้อื่นนะครับก็สร้างความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอะไรที่ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้ก็กำลังจะเกิดผลประโยชน์อย่างมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางที่เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับผลประโยชน์ผลรายได้รายได้ที่มีเข้ามานะครับการเจรจาในการที่จะปล่อยสินค้าอะไรก็ตามหรือการค้าการขายในเชิงพาณิชย์การให้บริการนะครับก็ได้รับออเดอร์เข้ามามากมายนะครับมีเข้ามาใช้บริการที่ส่งให้การได้รับผลประโยชน์ทางการเงินของท่านในวันนี้สู่สภาพของอุดมสมบูรณ์แล้วก็เส้นทางของการเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องรวยอยู่แล้วก็ยิ่งรวยยิ่งมากขึ้นไปนะครับก็เป็นเส้นทางของความมั่นคงทางการเงินโอกาสของการได้รับโชคลาภในวันนี้นะครับของบางท่าน นะครับก็จะมีการเสี่ยงดวงเข้ามาเติมเต็มแบบฟลุกๆได้ด้วยเช่นกันหรือใครที่รอคอยในเรื่องเกี่ยวกับ มรดกทรัพย์สินอะไรก็ตามนะครับก็จะมีการตกลงแบ่งสรรปันส่วนอะไรออกมาได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางท่านนะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินทางทรัพย์สินที่เข้ามาเติมเต็ม ส่วนในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ คนที่โสดนั้นก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงสภาวะจากความเป็นโสดไปเจอคนรักได้เช่นกันนะครับถ้าว่ามีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็มีโอกาสหรือลูกค้าลูกขายนะครับผู้ใช้บริการอะไรได้พบปะพูดคุยกันที่อาจจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันและก็ที่จะพัฒนาในความผูกพันนั้นไปสู่เส้นทางของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับหรือบางคนที่ใครที่คบกันอยู่ในฐานะเพื่อนก็มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงจากสภาวะของความเป็นเพื่อนไปสู่เส้นทางของความผูกพันในเชิงความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับคุยกันถึงอนาคตอย่างมั่นคง ก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้นบางคู่จะมีสภาวะของการล้มลุกคลุกคลานบ้างในก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะได้รับการดูแลแก้ไขให้ไปสู่เส้นทางของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับไปได้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์แปดเหรียญนะครับการใส่ใจในรายละเอียดในการที่จะพัฒนาให้มีการเติบโตอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์ต่างๆนะครับด้วยความใส่ใจด้วยความขยันก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมีคุณภาพเติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่มีคุณค่ามีมูลค่าเข้ามาตอบแทนนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งศูนย์สามเจ็ดแปดนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ยุ่งยากก็ตามในเรื่องของการที่จะรับมือในวันนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆสำเร็จเบ็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเข้ามาแทนที่นะครับไม่ว่าปัญหานั้นจะมามากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับก็ได้รับการรับมือ และก็ตัดจบปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จเติบโตนำมาซึ่งความสุขก็ส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับหลายๆเส้นทางของทางการเงินกับความสำเร็จหลายๆด้านของท่านนั้นนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวางระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินของท่านในวันนี้ให้เป็นที่พึ่งแห่งตนอยู่เสมอนะครับเพราะบางทีนั้นอาจจะมีสถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับทางการเงินที่ต้องรับมือด้วยในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับและก็ให้ป้องกันการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยด้วยบางทีนั้นอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่มีเข้ามานะครับอะไรถ้าสุ่มเสี่ยงในการเสี่ยงทางการเงินการทำธุรกรรมทางการเงินที่ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับก็ให้ตัดจบในสถานการณ์นั้นนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในการที่จะรักษาการเงินของท่านไว้อย่างปลอดภัยนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดนะครับ อาจจะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีก็อาจจะออกงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆนะครับเพื่อนฝูงชักนำพามาให้ได้พบได้เจอในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับที่จะทำให้ท่านจบสภาวะของการเป็นโสดไม่มีคนรักเกิดขึ้นได้เช่นกันหรือบางคนนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบอาจจะไม่ค่อยสวยหรูนะครับในการเริ่มต้นอาจจะมี เรียกว่า เริ่มต้นพบกันก็อาจจะมีการ ปะทะคารมอะไรกันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์นั้นจะค่อยๆพัฒนาและก็ตัดจบปัญหานั้นไปสู่เส้นทางของการได้เฉลิมฉลองในความสัมพันธ์ในภายหลังได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าว่ามีอะไรเข้ามากระทบกระทั่งนะครับไม่มีปากมีเสียงเป็นพ่อแง่แม่งอนอะไรกันบ้างก็ตามนะครับปัญหานั้นจะรับการตัดจบในทิศทางที่ดีแล้วก็เฉลิมฉลองดื่มด่ำในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไปไทยสำหรับในวันนี้ของชาววันเสาร์แปดไม้เท้านะครับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างรุ่งเรือง ไปรอบทิศทางนะครับการขยายอาณาเขตขยายความรุ่งเรืองนะครับที่ทำให้ท่านดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางนะครับเรียกว่าทั้งแปดทิศที่ดึงดูดเงินเข้ามาด้วยความเติมเต็มสู่เส้นทางของความมั่งคั่งรุ่งเรืองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ห้าสามหนึ่งศูนย์แปดนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ